สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะฮะ แล้ววันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Kawasaki Vulcan S หกห้าศูนย์ รถคันนี้ครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะฮะ รถใช้มือเดียวเลขไมล์ สองพัน กิโลเมตรเท่านั้นครับ เอาเป็นว่าใครหาอยู่สำหรับรุ่นนี้สีนี้ต้องคันนี้เลยครับ มาเลยฮะนี่ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมาอยู่ที่ สองพันหกสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ กุญแจให้มาครบถึง สอง ดอกแบบนี้ นะครับ ประกับไฟฟ้าครับ ตรงสือไม่มีเรือนรางครับ ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มปลายแฮนด์เดิม มือคลัตช์เดิมเป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้รวมถึงมือเบรกด้วยนะครับ ไม่มีคดไม่มีงอครับ ประกับคันเร่ง ตรงสือไม่มีเรือนรางนะครับ เห็นไหมฮะ นี่กุญแจให้มาครบ สอง ดอกนะครับ แล้วก็นี่ครับฝาถังน้ำมันเดิมสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ สีถังเดิมครับ เป็นสีส้มดำนะฮะ ไม่มีรักยิ้ม ไม่มีบุบนะฮะ สีสวยมากไม่มีรอยขนแมวเลยครับ แล้วก็เบาะนั่งเดิมรวมถึงเบาะซ้อนนะครับ ไม่มีขาด ไม่มีรู ตอนท้าย ตอนท้าย นะครับ ด้านหน้าครับ นี่มีชิวหน้าแต่งนะครับสำหรับคันนี้ครับ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ แล้วก็ไฟ strobe light มาถึง สอง ชุดเลยครับ โคมไฟหน้าครับ สวยใสครับ ไม่มี เรียกว่า โอ้โห รอยหินใดๆทั้งสิ้นเลยคันนี้ แกนโช้คหน้าครับ ไม่มีตามด ไม่มีรั่วซึมนะฮะ บังโคลนหน้าเดิมนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ล้อด้านหน้าครับ เป็นยางเดิมติดรถมาจากศูนย์นะครับ สติ๊กเกอร์ล้อเดิมครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้านะครับ ดูเลยฮะ โอ้โห เหมือนใหม่ครับ รถคันนี้มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวา ไม่มีรอยหินเลยรวมถึงคาลิปเปอร์ด้วยนะครับ ในส่วนของหม้อน้ำครับ นี่ฮะ มาพร้อมกับกาดหม้อน้ำแต่งนะครับ พร้อมกับโลโก้ Vulcan S นะครับ คอท่อด้านหน้าขาวใสครับ หน้าเครื่องแห้งครับ ไม่มีหยดเยิ้มเลยนะครับ ฝาวาล์วเดิมสวยฮะ นี่นะครับ ไม่มีรั่วซึม ไม่มีคราบกาว ครีบเครื่องสวยนะครับ แข้งเครื่องฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ ยางพักเท้าครับ เต็มๆครับจนถึงนี่ฮะ ขาเหยียบเบรกหลังครับ ยางเต็มครับ แทบไม่สึกหรอเลยครับ คันนี้มาพร้อมกับท่อเดิมนะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับกาดท่อเนี่ยต้องบอกว่าชุบโครเมียมมาสวยงามครับ แต่กับสีตัวรถมากๆ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับ รอบเดินเบานิ่ง อัตราเร่งดีครับ ขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับผม ไม่มีสะดุดเลยครับคันนี้ โอ้โห สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มรอยเฉือนรอยแทกด้านข้างครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบทุกตำแหน่งจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับยางหลังเต็มนะฮะเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์เลยครับ สองพัน กิโลเมตรแท้แน่นอนในส่วนของบ้านท้ายครับคันนี้ยังคงเป็นบังโคลนหลังเดิมไฟท้ายเดิมไฟเลี้ยวเดิมครับนี่ฮะศูนย์ตรงแน่นอนครับไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ฝั่งซ้ายอ่ะ ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆนะครับขาวๆใสๆน็อตสวยๆแบบนี้ สวิงอาร์มฝั่งซ้ายครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านข้างนะฮะ นี่ครับครอบสเตอร์นะครับสวยงามครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะยางพักเท้าฝั่งซ้ายดูครับเต็มๆแบบนี้เลยฮะคันเกียร์ก็ไม่มีคดไม่มีงอ นะครับคีบเครื่องนะครับฝาวาล์วนะครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวนะครับคีบเครื่องสวย นะฮะถัดมาที่หน้าเครื่องบ้างนะครับแห้งๆใสๆนะครับตามสไตล์ Thundersuperbike พระรามห้าอยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้ อ่ากระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินเลยฮะคันนี้ครับ เอาละครับ เป็นไงเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Vulcan หกห้า S หกห้าศูนย์ นะครับต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นรถรถใหม่สภาพป้ายแดงใครหาอยู่สำหรับสภาพนี้สีนี้ บอกเลยว่าต้องมาคันนี้เท่านั้นครับบอกเลยว่าประหยัดกว่าซื้อรถใหม่เป็นแสนเกือบแสนดีกว่าเกือบแสนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครหาอยู่มาเลยครับสีส้มสีนี้มีเพียงสีเดียวเท่านั้นแล้วเจอกันครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ